ครับผมจะมารีวิวนะครับคันนี้เป็น Honda Civic นะครับ ปี 06 นะครับ มาดูกันนะครับริ้วรอยตัวนี้ ถูๆออกนะพี่ แล้วก็จะมีอย่างนี้นะครับสปอตไลท์ นะแล้วก็มีสีอย่างนี้ไม่ต้องเก็บก็ได้รถก็เคยเก็บสีมาแล้วนะครับนี่เลย นะครับนี่เลย ตรงนี้หน่อยหนึ่งนะครับแม็กสวยยางสวยนะครับภาษีปี 66 นะครับภาษีปี 66 ตัวนี้จะเป็นยางปี 22 นะครับนี่เลย นะใครหาอยู่ก็มาเอาไปถูกๆเลยนี่ครับตะเข็บแท้นะครับประตูแท้ประตูเดิมนะนี่เลยนี่นะครับ ประตูแท้ประตูเดิมเลยนี่ครับจอ Android นะครับนี่เลยนะครับเพจเดิมๆนะครับ น็อตเดิมๆนะ น็อตเดิมๆนี่เลยพามาดูกันง่ายๆกันเลยนะครับนี่เลย นะครับซูมด้านในนะครับกระจก 06 หมดนะ นี่เลย กระจก 06 หมด นะครับนี่แต่คงตะเข็บเดิมนะครับ นี่เลย นะครับ เป็นอาร์คเดิม พามาดูกัน ริ้วรอย เอาง่ายๆร้านทำความสะอาดขายได้นะคันนี้นะครับเจ้าของก็ค่อนข้างจะดูแลดีเหมือนกันนะนี่ นิดเดียว นะครับ นี่เลย นี่ครับเดิมหมด นะ นี่เลยเม็ดอาร์คเดิมนะครับ แต่คงตะเข็บเดิมหมดนะ นี่นะครับ จอ Android ด้วยแอร์ไม่ค่อยเย็นเท่าไหร่นะครับ นี่ครับเดิมๆเนาะกระจก06ก็ น่าจะยุ่ยๆหน่อยนะตรงนี้ เอามาดูในส่วนของห้องเครื่องกัน อึ๊บ นะครับ มาดูกันห้องเครื่องยางปี 22กับปี 06 แท้นะครับ นี่เลย นี่นะครับลูกค้านะครับตาเดิมๆนะเม็ดอาร์คเดิมๆนะนี่เลย นะครับเม็ดอาร์คเดิมๆฝาโปร่งมีถอดนะครับรถคันนี้เคยติดแก๊สมานะครับแต่ปัจจุบันไม่ได้ติดนะครับเห็นลงเล่มอยู่นี่เลขเครื่องนะครับนี่เลยไข่ปลา นะครับมาดูเลย เดิมๆครับเม็ดอาร์คเดิมๆนะครับดูเส้นเดิมๆฝาโปร่งแท้นะครับ ตรงแท้ใครหาอยู่มาเอาไปครับ 190,000 บาทนะครับโอ้ยโทษที 139,000 บาทครับพร้อมเล่ม สนใจทักมา